สีชมพู
สวัสดีค่ะ
เนี่ยสีเดียวกันเลยอ่ะประกบอ่
สามคนเข้าเลยเออ
โอ้
ะ
อ่ะอ่ะ
ย
ให้ลูกเพจดูก่อนอ่ะยังไงจังหวัดไหนดี
อันนี้จังหวัดอะไรคะ
จังหวัดที่เจ็ดสิบแปดค่ะ
อ่า
อ่า อ่ะเริ่มเลยอ่ะยังไงคะคณาวันนี้
สวัสดีค่ะคณาคณาพรพัฒนาพันธ์ค่ะมิสแกรนด์สุรินทร์สุเอลา
เออ
หลายคนเขาบอกว่าวันนี้เราแอบดูกังวลตอนเดิน
เหมือนเครียดเครียดไหมตอนเดิน
ถามว่าตอนแรกแอบมีเครียดนิดนึงเพราะว่าด้วยชุดที่ยาวแล้วก็แบบ
เออ อืม
ด้วยว่าว่าแบบขาข้างที่ไม่ถนัดเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยค่ะมันมีปัญหานิดหน่อยอะไรเงี้ยแต่ก็ไม่เป็นไรค่ะ
อืม อืม
ก็ must go on แล้วก็พยายามทำออกมาให้ดีที่สุดค่ะ แต่ก็หนูเชื่อว่าที่ทางที่หนูทำมามันก็ออกมาไม่ได้แย่แล้วก็ออกมาดี
อืม อืม ก็คือแล้วเราให้ภาพรวมคะแนนเราเนี่ยเท่าไหร่อะ
วันนี้หนูก็ยังให้สิบอยู่ค่ะ
อืม
เพราะหนูรู้สึกว่าหนูก็ไม่ได้ทำอะไรผิดพลาด ก็มีหนูผิดพลาดก็แค่เรื่องของการตอบคำถาม
อ่า
ซึ่งเอาเดี๋ยวหนูเอาไปพัฒนาค่ะแม่
อ่า หลายคนบอกว่าเป็นเพราะว่าวันนี้เราไม่ได้สองแก้วหรือเปล่าทำไมวันนี้เราเลยดูแบบดูเก่งดูเครียดไปหมดเลย
<laughs>
วันนี้มันไม่ถึงสองแก้ว มันโดดไปแค่นิดเดียวเองอ่ะ มันโดดไปแบบตึ๊ดเดียวก็เลยมันยังไม่เต็ม
เออ
limit ไง
อ่า แต่สัญญาเดี๋ยวรอบหน้าเดี๋ยวจะมีเซอร์ไพรส์แน่นอน
ใช่ ต้องมีเซอร์ไพรส์ค่ะ ต้องมีเซอร์ไพรส์เรารอบชุดประจำชาตินะคะ เออ
เซอร์ไพรส์ก็คือหนึ่งขวดค่ะ
เออ อ่ะมาถึงอีกหนึ่งคนค่ะ ซอเอิญของเรานั่นเองอ่ะวันนี้เป็นไงบ้างคะซอ
สวัสดีค่ะ วันนี้เต็มที่นะ แล้วก็สบายๆ เพราะตอนแรกก็คิดว่าจะมาจับใจเชียงใหม่อยู่
อ่ะ
เออ
แล้ว แต่ก็แบบ แอบเซ็งนิดหน่อยที่ใน สิบแปดที่ไม่มีชื่อเรา
ไม่เป็นไร
เพราะว่าเราอะเตรียมการมาอย่างดีมากเรื่องการตอบคำถาม
อ่ะ
เพราะเราเป็นคนที่แบบไม่อยากช็อตไมค์ไม่อยากตายไมค์อยู่แล้วเรื่องการจับไมค์
อ่าแลกกันไหม แลกกันเดี๋ยวเอาล่ามหนูเดี๋ยวเอาเอาพี่เอิญไปตอบคำถามแทน
เรื่องการจับไมค์ก็คือต้องยกให้เรา
เออ
ก็ได้นะรอบหน้าเอาปะล่ะเดี๋ยว
เออ
ถ้าประกาศสุรินทร์พี่วิ่งเข้าไปเลยนะ
ได้ วิ่งเข้ามาแทรกกลางระหว่างตัวแล้วก็พูดบอกไว้พูดใหม่
อ่า
ขออนุญาตตอบแทนค่ะอย่า
อ้า
อ่ะยังไงผลงานของเราวันนี้เราให้ยังไง
ดีใจเมื่อกี้ไปดูย้อนหลังมาแล้วก็มีความนิ่งขึ้นแตกต่างจากรอบชุดว่ายน้ำนะคะ รอบนั้นก็มาแบบสดใสเอิร์กอาร์กอะไรอย่างนี้ แต่วันนี้ก็มาแบบมีความเป็น
อ่า
princess ในใจเราก็คือแบบมองมาที่ชั้นสี่เป็น princess นะอะไรประมาณอย่างนี้
อ่า
แล้วก็มาแบบหวานๆนะอืมมาหวานๆใช่ไหม
หวานจริงนะ หวานมาก
อ่ะแน่นอนแหละวันเนี้ยบอสเขาหา star ตัวคณะเองก็ร้องเพลงได้ดีเจเอิญก็เป็นพิธีกรเป็นอะไรได้
ค่ะ ครับ
อืม
อย่างเงี้ยถ้าเกิดวันหนึ่งเนี่ยเราสามารถแบบเข้ามาเป็น top สิบ แล้วเราจะต้องแบบแสดงศักยภาพให้บอสเห็น เราจะแบบเป็นพิธีกรยังไงอยากให้ sample ให้บอสโชว์ให้บอสดูหน่อยสิถ้าต้องเป็นพิธีกรอย่างเงี้
อันไหนลองหน่อยได้ไหม
โห
ย
อะเริ่มเลยนะคะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่การประกวด Grand Final Miss Grand Thailand สองพันยี่สิบสาม
เออ
ประมาณนี้เลย อยากเป็นพิธีกรคู่พี่แชมป์มาก
อ่
เออ
อ่ะ
า
ลองแนะนำตัวคู่แชมป์ไม่ไม่
อ่า
อ่ะอ่ะอ่ะเราแนะนำตัวแบบคู่พี่
ได้
หุย
แชมป์สิเออ
ในฐานะอะไรอ่ะ
อ่ะสมมติพิธีกรคู่พิธีกรคู่ก็ได้
ในตำแหน่งอะไร แค่พิธีกรคู่เหรอ
เอ
เอาแล้ว
โอเค
อ
เอาแล้ว
สวัสดีค่ะ ดิฉันนะคะ ดีเจเอิร์นภัทรวดีบุญมีทรัพย์มิสแกรนด์เชียงราย แล้วก็รับตำแหน่งเป็นพิธีกรคู่กับพี่แชมป์ในวันนี้ค่ะ
อ่า
จริงๆก็ทำได้นะพี่เอ
เลิศ
ก็ทำได้ทำได้เลย
ิญ
ตอนนี้ทำได้เลย
เออทำได้เลยด้วยอ่ะแล้วยังไงคณะความพร้อมของเรา
สามารถเลย
เดี๋ยวจะวันที่ยี่สิบห้านะ
เราทำได้ พิธีกรเราก็ทำได้
อ่ะ
อ่า
เรา
ยังไงอ่ะไหนโชว์โชว์
เราก็จะแบบ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่การประกวดมิสแกรนด์ไทยแลนด์สองพันยี่สิบสาม นะคะ แล้วก็อยู่กับคณาพรมิสแกรนด์สุรินทร์สองพันยี่สิบสาม ค่ะ เอาแล้วมา
โอเคล่าสุดมีคู่แข่งแล้วนะมีคู่แข่งแล้วนะ
อ่าไปแล้วไปแล้วลูก ไปแล้วค่ะ
น้องมือเย็นมาก
เออถามความพร้อมของเราก่อน
น่ะ
เดี๋ยวจะยี่ห้าแล้วยังไง
ค่ะ รอบหมอลำ
อ่า
ทุกคน เอฟ บัตรมาดูกันเยอะๆนะคะ แล้วก็ที่สำคัญเลยก็เตรียมเพลงให้ทุกคนแน่นอนทั้งช้าแล้วก็เร็วเดี๋ยวเรามาลุ้นกันว่าเพลงอะไรนะคะ
อ่า
แล้วก็ฝากเป็นกำลังใจให้กับพวกเราทั้งเจ็ดเจ็ดคนด้วยเจ็ดเจ็ดเจ็ดเป็นไรอะ
อ่า
<laughs> ตื่นเต้นไงตื่นเต้น
เอออ่ะก็ฝาก
ยัง เหมือนยังตอนนี้เจอไมค์ไม่ได้เลยรู้สึกว่า
เออ ก็เอาเอาเป็นว่าเราเตรียมความพร้อมไปแล้ว แล้วดีเจเอิร์นล่ะ เราไม่ได้ขึ้นแต่เราเตรียมชุดเตรียมไว้เต้นเชียร์เพื่อนยังไง
เตรียมชุดไว้แล้วเตรียมความม่วนมาม่วนกับเพื่อนไว้แล้วเรียบร้อยร้องเพลงเร็วปะเนี่ยหรือร้องเพลงช้า
อุ้ย มันทั้งเร็วทั้งช้าต้องเต้นหน้าห้านเปล่าหน้าห้
อ่าเดี๋ยวเจอเลยได
เออ
าน
้อ่าได้เลย
เขาบอกว่าแอบกระซิบมาว่าโชว์สองชั่วโมงนะวันนั้น
ใช
ใช่่
ได้
ร้องกันเสียงแหบไปเลย
แล้วคณาจะดูดไปกี่กรุ๊ปล่ะสองชั่วโมงหนึ่งขวดไหม
สักสักโปรหนึ่งเลยจบจบ
เออ
เพราะว่าต้องใช้แรงในการร้องเพลงเยอะเดี๋ยวคอแห้งกรอบคอมันแห้งเออเออเออ
อ่า อ่ะสุดท้ายขอกำลังใจจากแฟนๆหน่อยแล้ว
ค่ะคณาก่อนเลยนะคะ ก็ขอฝากเป็นกำลังใจให้กับคณาคนนี้ด้วยนะคะมิสแกรนด์ซีสองพันยี่สิบสามแล้วก็ตอนนี้เปิดด้อมสองแล้ว ทุกคนเข้าด้อมสองหนูเยอะๆอยากเต็มด้อมสองแล้วค่ะตอนนี้
เออ อ่ะมี
วันนี้หวังว่าจะครบห้าพันค่ะ
โอ
อ่ะมีพายก้ระซิบมาวันนี้เหมือนเขาบอกว่ามีชุดเป็นชุดเดียวกับอะไรยังไง
เอ้ยพี่อิงฟ้า
ชุดเป็นชุดเดียวกับพี่อิงฟ้าที่เคยใส่คือเราก็แบบเลือกมาว่าจะใส่ชุดอะไรดี
เออ
แล้วก็รู้สึกว่าชุดนี้เนี่ยเข้ากับเอ่อเวทีขวัญใจเชียงใหม่ แล้วก็เห็นพี่ฟ้าใส่แล้วสวยดี จริงๆก็ไม่ได้อยากจะใส่ตาม แต่ก็ถามแม่แล้วว่าเฮ้ยมันจะดีเหรอใส่ชุดนี้เพราะว่าพี่ฟ้าเคยใส่แล้วเราก็รู้สึกไม่ได้อยากจะใส่แบบซ้ำรอยใครเพราะว่าเดี๋ยวมันจะเกิด
เออ
สวย
การเปรียบเทียบ
อืม
แต่ว่าในเมื่อชุดสวยเราก็อยากใส่แล้วเราก็ดีใจมากๆที่ได้ใส่ชุดต่อจากพี่ฟ้า เพราะว่าจริงๆเป็นคนหนึ่งที่ชื่นชอบพี่ฟ้ามากอยู่แล้ว แต่ว่าไม่ค่อยได้มีโอกาสเข้าไปคุยกับพี่ฟ้าเท่าไหร่เพราะเห็นพี่ฟ้าแบบทำงานยุ่งทำงานเยอะแล้วก็เหนื่อยมากแล้ว
ครับ อืม
แล้วก็ก็นั่นแหละดีใจมากที่ได้ใส่ชุดนี้ต่อจากพี่ฟ้าค่ะ เพราะว่าชุดนี้ยังไม่เคยมีใครใส่เลย
อุ้ยแต่ว่าในมุมมองของคณาเนี่ยคณามองว่าแบบไม่ว่าจะเป็นชุดใครก็ตามชุดเดียวอ่ะแต่ไม่แขวนอะคนละคนแล้วก็พี่เอิญก็มีความหวานในแบบของพี่เอิญแล้วเรารู้สึกว่า
จากนอกจากพี่ฟ้าอืม อืม
character ของคนไม่เหมือนกันใส่ชุดไหนก็สวยค่ะ
อ๋อ
เอออ่ะอวยกันเองแล้วล่าสุดอ่ะ
น้องรักน้องรักแล้ว
อ่าโอเค ขอบคุณค่ะ
โอเคถ่ายรูป
ขอบคุณค่ะ
นี่เจอไหนรูปแป๊บนึง
ภาพนิ่งนะ